โอเคครับ ในส่วนของข้อที่ เจ็ด นะครับ เขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิต งั้นพี่ list ก่อน เอ หนึ่ง คือลบสอง d คือเท่าไหร่ เพิ่มสองปะอ่ะ ถ้าผลบวก n พจน์แรก n พจน์แรกแปลว่า เอส เอ็น ปะเท่ากับอะไรหนึ่งร้อยสามสิบ ถามว่า n มี question mark เท่าไหร่ โอ้ย ง่ายเลย สูตรอันนี้ไม่รู้พจน์สุดท้าย เราก็ใช้สูตรว่า ใช้ไปเลย ใช้สูตร d ดิ เอส เอ็น เท่ากับอะไรนะ n ส่วนสอง เท่ากับอะไรนะ สอง เอ หนึ่ง ปะ บวกด้วยอะไรนะ n ลบหนึ่ง d ปะ
อืม
โอเคครับ อ่า หลังจากนั้น เอส เอ็น คือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับอะไรนะ n ส่วนสอง ติดไว้ก่อน สอง เอ หนึ่ง คือสองคูณด้วยอะไรนะ ลบสองปะ บวกด้วย n ลบหนึ่งปะ d คือสองปะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆจัดรูปต่อต่อ เพราะฉะนั้นอันนี้หารสองอยู่ยาข้างเป็นคูณก่อนละกัน ได้เป็น สองร้อยหกสิบ อ่ะ พี่ติดไปก่อนนะ อันนี้ลบสี่กระจายสองเข้าไป บวกด้วยเลยนะ สอง n ลบสองปะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ออกมาเป็นอันนี้ n เท่ากับอะไรนะ สอง n ลบหกปะ และคูณกระจายแจกเข้าไป แล้วเราย้ายไอ้นี่ไปด้วยเลย สอง n กำลังสองลบหก n ลบสองร้อยหกสิบ และอันเนี้ยพี่เห็นแล้วล่ะ ใครไปนั่งแยก factor นะ เป็นไอเดียที่พี่ไม่แนะนำเลย มีตัวร่วมอยู่หารก่อนดีกว่า หารสองตลอด ซึ่งพี่เห็นแล้วล่ะ หนูหารสองมาแล้วล่ะ สาม n ปะ ลบร้อยสามสิบ ถูกไหม
อืมใช่
ซึ่งการที่ทำแบบนี้ แล้วอันเนี้ยถ้าเลขมันเยอะอะ ไม่เป็นไร เราใช้นี่ก็ได้ ใช้ลบ b บวกลบ square root ก็ได้ แต่พี่จิวอยากให้ข้อสังเกตนิดนึง เอาเลขง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อะไร อะไรคูณกันได้ร้อยสามสิบ หนูแยกงี้ ลงท้ายด้วยศูนย์ใช่ไหม สิบสามกับสิบดูก่อน ปรากฏเนี่ยมันห่างกันสามพอดีเป๊ะเลย ใช้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ตระกูลศูนย์ ลองเดาเลขง่ายๆก็ได้ หรือจะไปนั่งไล่จริงๆจังๆก็ได้ ลบกับตัวมากๆเนาะ ลบสิบสามกับ n บวกสิบ และจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ครับ ทำตรงๆเลยง่ายๆ ไม่ยาก n เท่ากับลบสิบกับ n เท่ากับสิบสาม แต่ n ติดลบใช้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบ สิบสาม ซึ่งตรงกับข้อหนึ่งครับ อ่ะ ลอง